สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เงินทองสาวเราอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มีแต่อยากจะ อยากกินไข่ไพรเด้นี่ มื้อนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศ งามเที่ยงเนาะไม่ได้เจอพี่น้องเลย ให้กับพ่อให้แบบให้ตัวน้อยนะไตเนาะพี่น้องเนาะ จะกินสั่ง มื้อนี้เฮาก็สิมากินของแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ของแซ่บหรือว่าของค่อยกินจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องไง มาบอก พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาหากินพ่อมากินให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ กินนำกันพี่น้องเอ้ย มีแต่เจอเด้อพี่น้อง บ่หยุดบ่ยั้ง ของแซ่บของเฮาก็คือไผอยากรู้จักเนาะพี่น้องเนาะ มากินของแซ่บของหวานของเฮาพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ นี่ก็คือ นี่พี่น้อง แล้วมันคืออีหยังนี่พี่น้อง เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คืออีหยังพี่น้อง บัวหิมะเนาะพี่น้องเนาะ สาวเงินเดือก เคยเห็นตั้งแต่เขาเอาลงเพจจำหน่ายเอาลงเฟซเนาะจำหน่ายขายนะพี่น้องเอ้ย เอาลงเฟซเนาะลงเฟซลงไลน์สาวเงินก็เห็นแบบเป็นเครือนะขุดมาแต่ จากภูจากผาจากภูเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเงินก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะก็มี FC อยู่ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นใจดีเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้สาวเงินได้กินได้ซิมลองเบิ่งเพราะว่ามันมี ผลประโยชน์แล้วก็มีดีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือหัวใหญ่สุดเลยพี่น้อง มีผลประโยชน์มีดีหลายอย่างมีดีโรคเบาหวานบ่รู้ว่าดีโรคเป็นหยังเนี่ยสาวเงิน ก็ บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่ามันก็ดีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าหัวหนึ่งนี่กินคนเดียวนี่ ได้ 3-4 มื้อเนาะพี่น้องเนาะหัวหนึ่งเพิ่นบ่ให้กินหลายเพิ่นพี่น้องมันก็ คือสิหวานดอกเพราะว่าเฮาขูดเบิ่งเนาะ ตามที่อันเพิ่นบอกแล้วก็ตามที่อันเขาเอาลงขายเนาะ เฮาขูดเบิ่งแล้วนี่มันเป็นอันสีฟ้าๆสีม่วงหน่อยหนึ่งเนาะ แต่นี่มันบ่ม่วงแฮงเนาะพี่น้อง มันบ่ม่วงแฮงเพราะว่าถ้ามันเป็นสีม่วงแฮงมันสิหวานแฮงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันสิออกมาเป็นสีม่วงๆจังซี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกว่ามันหวานแบบนี้มาผ่าลองเบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็ผ่ามาให้ประมาณ10หัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็แบ่งมาให้เอื้อยใบเฟิร์นนำเนาะแล้วก็ให้หมู่นำเนาะพี่น้องเนาะ ยายกันกินหั่นแหละ อันนี้คือ ตัวที่ฟ้ากินเมื่อคืนนี่พี่น้องไอ้ตัวนี้น้อยเนาะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ตัวนี้บักใหญ่พี่น้องตัวนี้น้อยเนาะนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ใจมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละจะคือหมังนัดหมังนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเอาไว้ เฮาสิมาลองมากินเบิ่งตัวนี้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่เห็นซ้ำ พี่น้องบ่เห็นซ้ำ สิเอาเงินสิแห้ง เอามาแห้งอยู่ลุ่มพี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยากกิน สิกินให้เบิ่ง มีแต่จะเออพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไปลักกินไข่ผู้ใดเด้มานี่ พี่น้อง อู้ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เกิดมาสาวเงินบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ สาวเงินได้กินก็ดีใจหลายเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC อยู่ฝั่งไทยหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ได้ฝากอันเครื่องของมาให้สาวเงินใช้ ได้ฝากบัวหิมะเอามาให้กินเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาแหละพี่น้องเอ้ย สาวเงินบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ เพิ่นบอกว่ามีหลายแนวดีเนาะ แต่ว่าสาวเงินกินคนเดียวเนาะนี่ สิลองซิมลองเบิ่ง มันน่าสิหวานเนาะ มันหัวใหญ่สุดแล้วตัวนี้ ที่เพิ่นฝากมาให้เนาะ หัวใหญ่สุด สาวเงินก็สิล้างก่อนเนาะ เตรียมน้ำไว้เนาะพี่น้อง ใส่กระซามเนาะ บ้านสาวเงินเอิ้นกระซาม หรือว่ากะละมังบ่ มีแต่จะเอะพี่น้องเอ้ย มีแต่เอะ ล้างขี้ดินออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบัวหิมะเฮาอะ เพิ่นเอามาขาย เพิ่นบ่ได้อันล้างขี้ดินออกเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพราะหยัง หรือว่ามันบ่แซ่บหรือว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นเอาคาดินมาเลยนี่ มันมีดินพร้อมเนาะ ลักษณะมันกะสิที่กินเมื่อคืนนี่นะ มันจะคือมันเผาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยัง มันเป็นหัวจั่งซี้แหละ แต่มันสิบ่เป็นจั่งซี้เนาะ มันก็บ่คล้ายคือปานใด แต่มันเป็นหัวขาวๆ นะ หัวขาวซั่นก็ปั้นหรือว่ารุดก็มีเนาะ หัวน้อยหัวใหญ่แล้วแต่ เดี๋ยวเพิ่นก็มัดเป็นจุกเป็นจุก มันเป็นเครือขายนะพี่น้อง เป็นหัวขาวๆ มันอยากลักษณะแม่นน่ะ บ้านสาวเงินเอิ้นมันเผา หรือว่ามันแก้วเผาเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยน่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังนะ ลักษณะมันน่ะแบบออกคล้ายๆ กันแหละ ตอนแรกๆ สาวเงินก็คิดว่า อันเห็นเขาเจ้าขายลงในเฟซในไลน์นะ อันคิดว่ารสชาติมันจะคืออันหมากนัดหรือว่าหมากเน่เขาขายนะพี่น้อง แต่บ่มากินตัวจริงแล้วบ่แม่นแนวนั้นนะพี่น้องเนาะ มันก็หวานอยู่ แต่ว่ารสชาติมันสิบ่คือแนวนั้น หวานหอมๆ นะ หวานอ่อนๆ เนาะ บ่หวานแก่ปานใด หวานผลไม้หั้นแหละ เอาแหละก็หวานหมากไม้เนาะ หวานมันคือผลไม้หั้นแหละ แล้วมันก็ล้างเนาะ ฮุบออกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ว้า น้ำมันเบิ่งนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำนี่เนาะ โอ้ น้ำเหี่ยเด้อบัดนี้ นี่คือ ดินนี่ก็เป็นดินภูดินผาพุ้นเนาะพี่น้อง เอาสิมาลอกกินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาซีมเบิ่งหัวใหญ่นะมื้อนั้นสาวเงินกินหัวน้อยเนาะก็แบ่งให้อันเฮือนไอ้เตียงหรือว่าเอื้อยใบเฟิร์นแน่แล้วก็ ให้พี่น้องให้หมู่คู่กินนำแน่เนาะเพราะว่าบ้านสาวเงินยังบ่มีไผ ค่อยได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวเงินเห็นเอาลงเฟซลงไลน์เอาลงขายก็เห็นปีนี้เนาะปีกายปีก่อนๆน่ะก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย มาเห็นปีนี้บัวหิมะป้าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ ตอนนั้นแรกสาวเงินเดือนผ่านปึ๊บไปเห็นเขาเอาลงขายนะพี่น้องเขาเจ้าเอาลงขายเนาะก็นึกว่า เออคือหยังคิดว่ามาหนึ่งมาหยังกินนี่ซั่นนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบัวหิมะเนาะบ่ฮู้ว่ากินดิบด้วยนะสาวเงินคิดว่าเป็นหัวมันหัวหยังไปซั่นใดพี่น้องมันจะคือหัวมันเนาะ มันจะคือมันเกลียวมันหยังไปซั่นน่ะนะ คิดว่าเอามาต้มวงต้มหวานกินแต่สาวเงินเห็นเขาแบบ สั่งมาแล้วเฮ็ดอันนะ เฮ็ดแนวกินก็ได้นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอันลืมมาแนวกินเฮ็ดแบบอาหารพี่น้องเฮ็ดใส่อาหารเนาะเฮ็ดใส่ขัวหมูบ่หรือว่าเฮ็ดจังไดสาวเงินก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อ นี่ใกล้สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะยังสามหัวพี่น้องสองสามหัวเนาะกินใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ยายหมู่กินเนาะยายหลายคู่หลายคนกินอะไรหั่นแหละมันก็เริ่มสิเบิดแล้วสาวเงินติดใจ กินเรื่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่า อันหัวหนึงหั่นนะ หัวหนึงคือสาวเงินเอามากินนะหัวหนึงเนี่ย คนหนึ่งกินได้ตั้งว่า อันมื้อ 3-4 มื้อเนาะคนหนึ่งต่อหัวกินมื้อละพานพี่น้องเพิ่นบอกเนาะแต่สาวเงินอดบ่ได้พี่น้องมันคือแซ่บอะนะ กินแล้วคือแซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าหัวใหญ่ก็แซ่บคักอยู่ แซ่บมันหวานเนาะกรอบๆพี่น้องเอ้ย ด่างไปทีเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้เนาะ มันก็รสชาติแบบเดืองๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเงินใส่จานเลยเนาะ มาหั่นใส่จานเลยพี่น้อง ตั้งใส่ขาตัวเองนี่แหละ พี่น้องจังได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ หั่นผ่านใหญ่สิบ่หรือว่าจังไดแต่สาวเงินมักหั่นแบบซี่เนาะ ก็แล้วแต่ตามชอบ แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะสาวเงินก็สิหั่นประมาณนี้แหละ แล้วแต่ตามใจมักเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหั่นประมาณนี้แหละหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแหละ บ่ได้หั่นยาวเนาะพี่น้องเนาะ ได้เรื่องได้เรื่อง ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จังได้เห็นบ่พี่น้อง ก็สิเป็นสีจังซี่เนาะแบบสี เดืองๆสีเดืองๆขาวๆกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะนี่มันก็ออกประมาณนี้ นี่เนาะเป็นแผ่นมันจะคือมักนัดมักนี่นะพี่น้องแผ่นมันเนาะมันก็มีใจนี่ มาลองชิมดูว่าเพิ่นบอกว่ามีรสชาติ หวานๆแล้วก็มี ความดีของเราเนาะ แต่ก็มีดีอยู่หลายโรคอยู่เพิ่นว่า มาเด้อพ่อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง รสชาติสิแบบ กรอบๆพี่น้องกรอบๆหวานๆเนาะหวานน้อยๆบ่หวานแห้งเนาะหวานแบบผลไม้ มาพอกินอยู่พี่น้อง หวานเนาะ แซ่บ มาเด้อพ่อพี่น้องกินน้ำกัน หวานพี่น้อง ยังขอขอบคุณ FC อีกเทื่อนะพี่น้อง ที่เป็นฝาก บัวหิมะมาให้กินแต่เครื่องใช้ เครื่องชอยอะไรสิ่งใดยากเนาะเพิ่นฝากมาให้ก็ฝากมาอยู่เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แนวใดบ่เคยกินก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ FC ฝากมาให้ ให้กินอย่างชมใจพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นก็ใจดีได้เลยเนาะ โอ้โหเพิ่นชื่อกิโลละเท่าไหร่เนี่ยไว้ถามเพิ่น แถวเงิน สาวเงินเดือนไปเห็นนั้นเพิ่นอยากกินแห้งพี่น้องเนาะตอนน่ะ ก็เลยเพิ่นว่า เดี๋ยวซื้อให้กินเนาะสาวเงินบ่เคยกินจักเทื่อก็ได้กินชมใจพี่น้องไง แซ่บพี่น้อง แผ่นกลางมันนี่นะพี่น้องเนาะมันแถวขอบมันนี่แถวหิมมันนี่กินแซ่บนะพี่น้องเนาะแต่แถวใจมันนี่ก็บ่ ใจน้อยๆนี่พี่น้องใจมันน้อยๆเนาะใจมันแถวนี้ตอนกลางๆนี่ก็ มันสิบ่หวานปานใดแต่แถวกรอบแถวนอกมันนี่กรอบหวาน ตัวนี้คือบ่ได้แช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นบอกว่าให้แช่ตู้เย็นไว้แต่สาวเงินก็แช่ไว้แหละ แต่ว่าตัวนั้นยังบ่ทันได้กินมากินตัวนี้ก่อน คล้ายๆคือหัวมันพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินก็บ่เบิดดอกอ่ะ มันแซ่บดี กินคนเดียวเดี๋ยวสิไว้ให้อ้ายให้พ่อให้แม่กินนำเนาะแต่ว่ามื้อก่อนน่ะเพิ่นชิมไปแหละ ยังมื้อนี้เพิ่นบ่ได้กินพี่น้อง ดีใจหลายนะพี่น้องเนาะที่ได้กิน เนี่ยบ่เคยได้กินจักเทื่อก็ได้กินเนาะ หวานแห้งพี่น้องหัวเนาะ ถือว่าหวานแห้งหวานแห้งกว่าตัวหัวน้อยถ้าหัวน้อยมันหวานอยู่แต่หวานน้อยๆ อันนี้ก็บ่ถึงขนาดว่าหวานบ่ถึงขนาดว่าหวานนะแต่มันก็ หวานกว่าหัวน้อยพี่น้อง บ่ถึงขนาดว่าหวานแบบคือน้ำตาลเนาะหวานไปธรรมชาติแต่มันก็หวานกว่าที่ ตัวน้อยเนาะ สุดยอดพี่น้อง หัวใหญ่นี่หวานนะพี่น้องเนาะ กินสิเบิดเด้พี่น้อง มันแซ่บหลายพี่น้องแซ่บ กรอบมันหวานเนาะ เอาไว้ก่อนพี่น้อง หวาน หวานแห้งเกิน กรอบเนาะ เพิ่นฝากมาเพื่อสิฮอดนี่ก็8มื้อ9มื้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อเอามื้อวานมื้อซืนนี่แล้วก็มื้อนี้ ประมาณ เพื่อฮอดมื้อนี้ประมาณนี่10มื้อหรือว่า10ปลายมื้อพี่น้องเพื่อเพิ่นฝากมาฮอดเนาะ พี่น้องแห้งหวานแห้ง ยำเนี่ยแบบกรุบๆในปากเลย พี่น้องพี่น้อง อ๋อแซ่บ โอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง ขอตัวกินบัวหิมะต่อก่อนพี่น้องมันแซ่บพี่น้องมันแซ่บ โอเคเนาะพ่อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวเงินเด้อเนาะพ่อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี